ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
เทรดสาย future นะครับก็ถูกล้างพอร์ตยับสูญกว่าประมาณ 2.1 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียว หลังตลาดคริปโตแดงฉานเป็นสีเลือดแทบจะตกนรกกันเลยทีเดียว และวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับว่าเรื่องนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร และ จำนวนสถิติตัวเลขเป็นยังไงบ้าง ข้อมูลเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้เรามาเข้าสู่ข่าวในเรื่องของนักเทรดสาย future นะครับ ตลาด future ถูกล้างพอร์ตประมาณ 2.1 หมื่นล้านบาท หลังจากที่ตลาดแดงเป็นสีเลือดเลยนะครับ ไม่ใช่ตลาด spot ก็เลวร้ายเหมือนกันนะครับ future นี้แทบจะขาดทุนเลยเนาะ เพราะว่ามันเดาผิดเนี่ยนะครับ ฉะนั้นโดยเฉพาะนักเทรดสาย long นะครับ จะถูกล้างพอร์ตไปมูลค่า 663 ล้านดอลลาร์บนเว็บเทรดต่างๆนะครับ หลังจากคริปโตนั้นได้มีเม็ดเงินไหลออกนะครับ จากระบบประมาณ 100,000 ล้านดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ฉะนั้นตอนที่เป็นตลาดขาขึ้นของ Bitcoin เนี่ยนะครับ ในครั้งล่าสุดเนี่ยการเติบโตนะก็มากกว่า 10% ในระยะเวลาไม่ถึง 1 สัปดาห์ และในที่สุดนะครับ Bitcoin ก็ก้าวข้ามกำแพงอย่างจริงจังที่ระดับ 48,600 ดอลลาร์ ตามมาด้วยการลดลงถึง 7% นะครับ ในราคาปัจจุบันราคา Bitcoin ก็มีการลดลงอย่างต่อเนื่อง และมีการซื้อขายกันอยู่ที่ 44,900 ดอลลาร์ และผมคิดว่าราคาน่าจะปรับลงไปอยู่จุดเดิมที่ 43,000 ดอลลาร์ ข้อมูล Bybit นะครับเขาบอกอย่างนี้ว่า ส่วนใหญ่นักเทรดสาย long เนี่ยที่ถูกล้างพอร์ตนะครับจำนวนมากกว่าประมาณ 663 ล้านดอลลาร์ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยมูลค่าเสียหายส่วนใหญ่ประมาณ 300 ล้านดอลลาร์เนื่องจาก Bitcoin นะครับก็มีการ up down นะครับก็มีราคาร่วงทะลุลงไปนะครับคนที่พยายามอยู่สาย future พยายามที่จะเก็งกำไรก็ต้องน่าผิดหวังกันเป็นแถวนะครับ ฉะนั้นข้อมูลจาก Coin Market Cap ก็แสดงให้เห็นว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีเป็นสีแดงเถือกอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ราคามีการลดลงอย่างเห็นได้ชัดด้วย ฉะนั้นสกุลเงินดิจิตอลมีมูลค่า 10 อันดับแรกมีการลดลง 5-10% เป็นต้นไป ฉะนั้นการผันผวนในราคาคริปโตนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่นักลงทุนมีความกังวลเกี่ยวกับวิกฤตของ Evergrande เพราะว่าตลาดหุ้นนะครับก็ panic ไปทั่วกันหมดเลย รวมถึงการประชุมของเฟดด้วยที่สร้าง เรื่องผลกระทบนะครับต่อตลาดของคริปโตเคอเรนซีก็คือว่านักลงทุนส่วนใหญ่เขาพักเงินนะครับเป็นสกุลดอลลาร์เอาไว้นะครับเพื่อจะไปหาสินทรัพย์ที่ สามารถสร้างผลกำไรให้เขา ต่อไปนะครับก็ต้องดูว่ารัฐบาลมีนโยบายอย่างไรเฟดมีนโยบายอย่างไรนะครับที่จะรับมือตรงนี้ นั้นการผันผวนในราคาคริปโตนะครับในวันนี้มันเกิดขึ้นหลังจากนี้นักลงทุนเริ่มกังวลเกี่ยวกับวิกฤตตรงนี้และทำให้นักลงทุนก็ถอนเงินออกไปจากคริปโตไหลไปออกไปนะครับประมาณ 100,000 ล้านดอลลาร์ภายใน 24 ชั่วโมงเท่านั้นดังนั้น ในขณะที่เนี้ยนะครับ Bitcoin มีการซื้อขายอยู่ที่ 45,100 ดอลลาร์โดยมูลค่าลดลงอยู่ที่ประมาณ 1.9 ล้านดอลลาร์จะมีส่วนแบ่งตลาด อยู่ที่ระดับประมาณ 42.2% นะครับจากมูลค่าตามตลาดของ Coin Market Cap ก็มีการรายงานอยู่ประมาณนี้ดังนั้น Bitcoin ก็น่าจะ พักจนถึงวันที่ 22 นะครับแล้วก็จะมีการฟื้นขึ้นมาอีก ฉะนั้นเราก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับว่า Bitcoin จะไปได้เท่าไหร่จะเป็นอย่างไรเราก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่า Bitcoin จะ go to the moon หรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมว่ายังนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงตลาดพักฐานอยู่นะครับจนเข้ากลางปีหน้า 100,000 ดอลลาร์ค่อยว่ากันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเรามีทั้งหมด 4 ช่องทางนะครับคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เข้ามาได้ฟรีเข้าไปคุยกับเพื่อนๆเพื่อเพิ่ม mindset ในการลงทุนของท่านนะครับเพราะว่าการมีเพื่อนก็จะทำให้เรามีความรู้ในการลงทุนเพิ่มมากยิ่งขึ้นและสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันและก็เรามีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม Signal ตลาดรายวันตลาด spot ตลาด future เข้าไปหาความรู้ใน Telegram นะครับเป็นกลุ่มใน Telegram เข้าไปเทรดได้หมดนะครับแล้วก็แนะนำว่าในช่วงนี้เป็นโอกาสทองของท่านนะครับลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็ทักเรามาที่เพจละกันเดี๋ยวเราจะส่งลิงก์กับ QR code ให้และสุดท้ายนี้นะครับเราก็หวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อื่นเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสมเพื่อให้ได้กำไรมากที่สุดทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้าเพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับเราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้